สิ่งที่คุณรอคอยอยู่ในใจนะคะ มันมีสัญญาณใดมาบอกคุณว่ามันใกล้จะมาแล้วนะคะ คำตอบที่รอคอยประมาณนั้นเนาะ ไม่รู้แหละ แล้วแต่ไพ่จะบอก อันนี้ King of Swords ขึ้นมา ช่วงนี้น่าจะ ให้ความสำคัญไปที่ความรับผิดชอบ โดยเฉพาะการงาน นะคะ เป็นอะไรที่สำคัญกับคุณมากๆ ช่วงเนี้ย การงาน ว้าว บางคนรอคอยในเรื่องของการงานนะ นกฟีนิกซ์ขึ้นมาเลย Energy เหมือนฟื้นคืนชีพอีกครั้ง การเกิดใหม่ พลังงานบางอย่างนะคะ บางคนน่าจะมีการแบบ Big Change เกิดขึ้นในเรื่องของการงาน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณรอคอยอะ คุณรอคอยผลลัพธ์ ว้าว คุณรอคอยโอกาส คุณรอคอยชัยชนะ รอคอยชื่อเสียง รอคอยผลลัพธ์ ทางด้านการงานหรือ ผลงานของคุณน่ะ อันนี้ชัดเจนมากเลยว่า นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยมันเหมือนใกล้จะมาแล้วนะ มันกำลังฟื้นขึ้นมา มันคำตอบคุณกำลังจะได้คำตอบจากสิ่งที่คุณรอคอย นะคะ โดยเฉพาะการงาน Queen of Pentacles ขึ้นมา อันนี้ เลิศมากๆเลยในเรื่องของการเงินชื่อเสียงนะคะ การเงินชื่อเสียง เราเป็นช่วงเวลาที่คุณเข้าไปดูแล take care ใส่ใจนะคะ กับครอบครัวเป็นพิเศษ แล้วก็ในเรื่องของตัวเองด้วย Two of Pentacles จักรวาลบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องปรับตัวด้วยนะ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ หลายคนวางแผน หลายคน หมุนเงินนะคะ วางแผน manage จัดการเรื่องเงิน แล้วพยายามที่จะแก้ไขปัญหา ก่อนหน้านี้ ซึ่งคุณก็ทำได้ดีพอสมควรนะคะ เหมือนคุณแบบมองเห็นถึงสถานการณ์ได้อย่างละเอียดนะคะ มาดูว่าสิ่งที่จะเข้ามานะคะ กับสัญญาณที่จักรวาลบอกคุณมันคืออะไร ความรับผิดชอบ นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแหละนะคะ ต้องทุ่มเท ต้องรับผิดชอบ แต่อีกแต้มหนึ่งมันก็ใกล้จะสมหวังแล้วนะคะ การทุ่มเท แบบ ความใส่ใจกับสิ่งที่คุณมีอย่างเงี้ย โอ้โห 9 เหรียญ 9 คือ work hard play hard คุณทำยังไงคุณได้อย่างนั้นนะคะ เหมือนคุณทุ่มเทกับสิ่งที่คุณ take action ลงไปลงทุนลงแรงไปผลลัพธ์มันก็จะออกมาอย่างนั้น เป็นที่น่าพึงพอใจได้ 9 เหรียญนี่คือดีมากๆในเรื่องของการเงิน รู้สึกว่าการเงินของคุณแบบ จะดีขึ้น ผลจากการทำจากการตั้งใจลงทุนลงแรงของคุณเนี่ย มันกำลังจะออกมา นี่คือสิ่งที่จักรวาลบอกคุณ Three of Cups นะคะ ผลลัพธ์นี้ต้องบอกว่าดีมากนะคะ การรอคอยของคุณมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะได้แบบมีเฮได้เฉลิมฉลองนะคะ สิ่งนี้มันเหมือนเรา บางคนผลลัพธ์จากธุรกิจหุ้นส่วน หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเฉลิมฉลองนะคะ กับแบบความสำเร็จของคุณทางงานทางเงินน่ะนะ น่าจะเป็นช่วงนี้นะ 2-3 เดือนเดี๋ยวดีขึ้นค่ะ มันกำลังจะฟื้น energy นะคะ 2-3 เดือนชัดเจนมากๆ 3 เดือนน่ะ การเงินของคุณ Six of Cups นะคะ อันนี้คือการแบบ healing ด้วยส่วนหนึ่ง พลังงานนี้ออกมาบอกว่า คุณกำลังจะได้เหมือนความช่วยเหลือจากคนที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะแล้วรวมไปถึงในเรื่องของบางคนกำลัง healing บางอย่างกำลังฟื้นฟูพลังงานของตนเองอย่างเงี้ยใบสุดท้ายนะ เหมือนเราอาจจะเป็นช่วงที่วางแผน manage จัดการนะคะ manage จัดการคุณทำงานแล้วก็เงินน่ะ งานกับเงินเป็นช่วงที่คุณโฟกัสมากๆ ช่วงนี้คุณจะสังเกตมีแต่งานกับเงินออกมาทั้งนั้นเลย เป็นช่วงที่คุณจะวางแผนการงานขั้นตอนระบบแล้วก็วางแผนในเรื่องของรายรับรายจ่ายนะคะ ซึ่งมันจะดีขึ้นนะคะ 2 เดือนไม่เกิน 3 เดือนนี้ นี่คือสิ่งที่คำตอบที่คุณอยากจะถามจักรวาล ขอให้คุณโชคดีนะคะ love ๆค่ะ